สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลเศรษฐกิจน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะย้อนไปดูสถานการณ์ช่วงต้นปี 2015 กันหน่อย เป็นช่วงที่ราคาน้ำมันโลกนี่ดิ่งลงหนักมากเลย สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วเลยนะครับตอนนั้น
ใช่ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่แบบพลิกผันมาก ๆ เลยนะคะ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ส่วนใหญ่มาจากบทวิเคราะห์ของ SCB EIC ค่ะ เขาให้ภาพไว้ค่อนข้างละเอียดเลย แล้วก็จะมีเสริมมุมมองเรื่องการตัดสินใจลงทุนจาก Finnomena ด้วย ในช่วงที่ตลาดผันผวนแบบนั้นนะคะ
ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจปัจจัยขับเคลื่อน แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงสำคัญสำคัญของเศรษฐกิจไทยณเวลานั้นนะ โดยเฉพาะผลจากเรื่องราคาน้ำมันนี่แหละครับ เอาล่ะครับ ลองมาดูภาพรวมเศรษฐกิจโลกตอนต้นปี 2015 กันก่อนสหรัฐนี่ดูเหมือนจะเด่นอยู่คนเดียวเลยทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้น EIC เขาคาดการณ์เลยนะคะว่าเศรษฐกิจสหรัฐปี 2015 เนี่ย น่าจะโตได้ถึง 3.5%ซึ่งถือว่าแข็งแกร่งมาก ๆ เลยนะ ถ้าเทียบกับช่วงหลังวิกฤตซับไพรม์เป็นต้นมา
ครับ 3.5%นี่ถือว่าเยอะทีเดียว
ค่ะ ปัจจัยหนุนหลักๆ ก็มาจากการจ้างงานที่ดีขึ้น ความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็สูงขึ้นด้วยค่ะ แต่ว่าเงินเฟ้อเขายังต่ำอยู่ ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะคะ ก็เลยอาจจะยังไม่รีบร้อนขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่
อ๋อ ครับครับ ส่วนทางกับทางยุโรปกับญี่ปุ่นเลย ที่ยังดูน่าเป็นห่วงอยู่
ถูกต้องค่ะ ยุโรปนี่ฟื้นตัวช้ามากเลยค่ะ เผชิญทั้งความเสี่ยงเงินฝืด การว่างงานก็ยังสูงอยู่ จนธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ต้องใช้มาตรการ QE ออกมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
อ๋อ ที่อัดฉีดเงินเข้าระบบ
ใช่ค่ะ ส่วนญี่ปุ่นเองปลายปี 2014 ก็เพิ่งจะเข้าสู่ภาวะถดถอยไต่ แม้จะคาดว่าปี 2015 น่าจะดีขึ้นบ้างนะคะ จากเงินเยนที่อ่อนค่าลงแล้วก็ราคาน้ำมันที่ลดลงด้วย แต่ก็ยังต้องจับตานโยบายปฏิรูปของคุณอาเบะเขาอยู่ดีค่ะ
แล้วมหาอำนาจอย่างจีนล่ะครับ ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
จีนมีแนวโน้มชะลอตัวลงค่ะ คาดการไว้แถวๆ 7.1%
อืม ก็ยังถือว่าสูงแต่ชะลอลง
ค่ะ เป็นผลจากการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจภายในประเทศเขานะคะ แม้จะมีมาตรการกระตุ้นช่วยบ้าง แต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ โดยเฉพาะภาคอสังหาริมทรัพย์หนี้เสียอะไรพวกนี้ ส่วนอาเซียนโดยรวมๆคาดว่าทรงตัวค่ะ
เข้าใจภาพรวมเศรษฐกิจโลกแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องไฮไลท์เลย คือราคาน้ำมันที่ดิ่งลงหนักมากนะต้นปี 2015 มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงลงได้ขนาดนั้น
มันเหมือนเป็นperfect storm เลยนะคะ คือมันมาจากสองฝั่งพร้อมกันเลย ฝั่ง demand หรือความต้องการใช้น้ำมันนะคะ มันชะลอตัวลง โดยเฉพาะจากยุโรปญี่ปุ่นที่เศรษฐกิจเขาไม่ค่อยดี แต่ที่สำคัญกว่าคือฝั่ง supply หรือปริมาณน้ำมันในตลาดนะคะ มันเพิ่มขึ้นเยอะมากจากการผลิตนอกกลุ่ม OPEC โดยเฉพาะตัว Shale Oil จากสหรัฐ ที่ตอนนั้นเป็นเทคโนโลยีที่บูมขึ้นมาใหม่เลย
ครับครับ shale oil นี่มาแรงมาก
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ คือ OPEC ซึ่งปกติเวลาราคาลง เขาจะลดการผลิตเพื่อพยุงราคาใช่ไหมคะแต่ตอนนั้น
ครับ
OPEC กลับตัดสินใจ ไม่ลด ค่ะ ไม่ลดเพดานการผลิต
อ้าวล่ะครับ ทำไมล่ะครับ
เขาเปลี่ยนเกมค่ะ หันมาเน้นปกป้องส่วนแบ่งตลาดหรือ Market Share แทน คือยอมให้ราคาต่ำลงเพื่อรักษาส่วนแบ่งของตัวเองไว้
ถือเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ของ OPEC เลยนะครับนั่น
ใช่ค่ะ เป็นการส่งสัญญาณเลยว่าจะสู้ราคากัน ตอนนั้น EIC เขาเลยคาดว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์เฉลี่ยทั้งปี 2015 นะคะ น่าจะอยู่แถวๆ 58 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
โห 58 ดอลลาร์นี่ถือว่าต่ำมากถ้าเทียบกับปีก่อนๆหน้า
ต่ำมากค่ะ
แล้วทีนี้ผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยล่ะครับ คือเราเป็นผู้นำเข้าน้ำมันสุทธิ ก็น่าจะได้ประโยชน์เต็มๆเลยสิครับ แต่ทำไม EIC ถึงมองว่าเศรษฐกิจไทยปี 2015 จะโตได้แค่ประมาณ 3-3.5%เอง ซึ่งก็ยังดูต่ำกว่าศักยภาพอยู่ดี
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือจริงอยู่ว่าเราได้ประโยชน์จากน้ำมันถูกนะคะ แต่ว่าเศรษฐกิจไทยตอนนั้นนะคะมันมีจุดอ่อนสำคัญสำคัญอยู่หลายด้านเลย อย่างแรกเลยคือการใช้จ่ายในครัวเรือน มันยังเปราะบางมากค่ะ จากปัญหาหนี้ครัวเรือนที่สูงอยู่แล้ว แล้วก็มาเจอเรื่องราคาสินค้าเกษตรตกต่ำอีก โดยเฉพาะยางพารานี่กระทบหนักเลย
ครับครับเรื่องยางพารานี่จำได้เลยว่าราคาลงเยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วการลงทุนภาคเอกชนก็ยังแบบลังเลรอดูความชัดเจนของนโยบายรัฐบาลอยู่ แถมกำลังการผลิตในโรงงานต่างๆ ก็ยังเหลือเยอะมาก อัตราการใช้ตอนนั้นรู้สึกจะอยู่แค่แถวๆ60%เองค่ะ
อ๋อ คือยังมี capacity เหลือเฟือเลย
ใช่ค่ะ แล้วการส่งออกอีกล่ะคะ ก็ดูไม่ค่อยดีเหมือนกัน คาดการโตไม่ถึง 1%ด้วยซ้ำตอนนั้น
โห ทำไมถึงแย่ขนาดนั้นครับ
ก็เพราะราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในตลาดโลกมันตกต่ำไงคะ แล้วเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าเราหลาย ๆ ที่ก็ชะลอตัวลงด้วย ดังนั้นปัจจัยขับเคลื่อนหลัก ๆ ที่พอจะหวังได้จริง ๆ ตอนนั้นก็เลยเหลือแค่การลงทุนภาครัฐ
ครับ โครงการใหญ่ ๆ โครงสร้างพื้นฐานต่าง
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ต้องไปลุ้นเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณอีกทีว่าจะทำได้ตามเป้าไหม กับอีกตัวก็คือภาคการท่องเที่ยวที่เริ่มฟื้นตัว แต่ก็มีปัจจัยเสี่ยงเรื่องนักท่องเที่ยวรัสเซียที่อาจจะลดลงเพราะเศรษฐกิจเขาก็โดนผลกระทบจากราคาน้ำมันเหมือนกัน
ครับเข้าใจแล้วครับ ทีนี้กลับมาที่เรื่องราคาน้ำมันที่ถูกลง มันช่วยคนไทยได้มากน้อยแค่ไหนครับ เพราะเหมือนเคยได้ยินว่าราคาหน้าปั๊มมันไม่ได้ลดลงพรวดพราดเท่าราคาน้ำมันดิบโลก
ถูกต้องเลยค่ะ ราคาขายปลีกบ้านเราทั้งดีเซล แก๊สโซฮอล์มันลดลงน้อยกว่าราคาน้ำมันดิบพอสมควรเลยค่ะ ส่วนหนึ่งก็เพราะโครงสร้างราคาบ้านเรามันมีภาษี มีการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันด้วย เพื่อรักษาเสถียรภาพราคา
ครับครับกลไกกองทุนน้ำมัน
ใช่ค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ EIC เขาก็ประเมินว่า โดยรวมๆแล้วเนี่ย ทั้งครัวเรือน ทั้งภาคธุรกิจ น่าจะประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไปได้รวมๆกันเราๆ 1.48 แสนล้านบาทเลยนะ ถ้าสมมุติราคาน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 58 ดอลลาร์จริง ๆ
โห แสนกว่าล้านก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ
แล้วใครล่ะครับ คือกลุ่มที่ได้ประโยชน์ชัดๆเลยจากตรงนี้
ถ้าแบบตรงๆเลยนะคะ ก็คือธุรกิจที่มีต้นทุน ค่าขนส่ง ค่าพลังงานสูงๆนะคะ เช่น กลุ่มขนส่งโลจิสติก กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ วัสดุก่อสร้าง พวกนี้ต้นทุนขนส่งเยอะก็ได้ประโยชน์ไป รวมถึงภาคเกษตรบางส่วนด้วยนะคะ ส่วนธุรกิจที่เกี่ยวกับการบริโภค การท่องเที่ยวก็ได้ประโยชน์ทางอ้อมไปค่ะ แต่ว่ามันก็มีข้อควรระวังอยู่เหมือนกันนะคะ
มีข้อควรระวังอะไรบ้างครับ
ก็คือว่าการใช้จ่ายของครัวเรือนโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากอย่างที่คิด โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรที่แม้ต้นทุนบางอย่างอาจจะลดลง เช่น ค่าน้ำมัน ค่าปุ๋ยบางตัว แต่รายได้หลักเขาคือราคาพืชผลซึ่งมันยังตกต่ำมากอยู่
จริงด้วยครับ อย่างชาวสวนยางนี่รายได้หายไปเยอะเลย
ใช่ค่ะ โดนสองเด้งเลย คือราคายางธรรมชาติก็ตกต่ำอยู่แล้ว ยังมาเจอราคายางสังเคราะห์ที่ถูกลงตามราคาน้ำมันไปกดดันอีก นอกจากนี้มันก็มีผลกระทบเชิงจิตวิทยาด้วยนะคะ จากราคาหุ้นกลุ่มพลังงานที่ปรับตัวลงแรงมากตอนนั้น ก็อาจจะทำให้คนรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในการใช้จ่ายเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้มันก็ไปสอดคล้องกับมุมมองจากทาง FINNOMENA นะคะ ที่เขาจะเน้นว่าถึงแม้จะมีปัจจัยมหภาคอย่างราคาน้ำมันถูกเข้ามาช่วยเนี่ย แต่การตัดสินใจว่าจะใช้จ่ายหรือจะลงทุนอะไร มันก็ต้องกลับมาดูสถานะของตัวเองเป็นหลักอยู่ดี ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ประโยชน์เท่า ๆกันหมด แม้แต่ภาครัฐเองก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์ด้านการคลังเต็มที่นักนะคะ เพราะก็มีภาระต้องเข้าไปช่วยพยุง หรือช่วยเหลือเกษตรกรที่เดือดร้อนด้วยเหมือนกัน
ครับ สรุปแล้วภาพรวมเศรษฐกิจไทยปี 2015 จากมุมมองณต้นปีนั้นก็ดูเป็นปีที่ค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกันนะครับ คือได้อานิสงส์จากราคาน้ำมันที่ถูกลงก็จริง แต่ก็ต้องเผชิญกับกำลังซื้อในประเทศที่ยังอ่อนแอ การส่งออกก็ชะลอตัวทำให้สุดท้ายก็ต้องพึ่งพาการลงทุนภาครัฐ กับการท่องเที่ยวเป็นหลักอยู่ดี แล้วประโยชน์จากน้ำมันถูกก็ดูเหมือนจะมีข้อจำกัดอยู่ไม่น้อยเลย
ใช่ค่ะ เป็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนนะตอนนั้นเลยค่ะ และสิ่งที่น่าชวนคิดต่อจากข้อมูลณเวลานั้นนะคะ ก็คือการที่เศรษฐกิจไทยเราเนี่ยต้องพึ่งพาการใช้จ่ายภาครัฐเป็นตัวขับเคลื่อนหลักอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็ยังมีความเปราะบางต่อความผันผวนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในตลาดโลกอยู่มาก ประเด็นเชิงโครงสร้างพวกนี้ค่ะ มันยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายเศรษฐกิจไทยมาจนถึงปัจจุบันหรือเปล่า หรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างแล้ว อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้ไปขบคิดกันต่อได้ค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกครับ
ยินดีค่ะ